เฮ้ย เป็นนมครีมๆอ่ะ เฮ้ยนี่คือเด็ดจริง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อยู่กับรายการ Hey Day นะคะ มาพบกับพลอยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Fuu.souffle นะคะ ซึ่งร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายขนมหวานเนาะโทนตกแต่งร้านก็จะเป็นโทนสีเหลืองสีขาวนะคะ จะเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ารักมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าอาหารเขาอะเป็นยังไง แล้วก็บรรยากาศร้านเขาเป็นยังไงเนาะพอมาถึงหน้าร้านนะคะ เขาก็จะมีเมนูวางไว้แบบนี้เลย เราก็มาดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้าง ชอบ artwork อันเนี้ยน่ารักอะ ร้าน Fuu.souffle นะคะ เวลาเปิดของเขาเนี่ยก็จะเปิดทุกวันนะคะ สามารถเข้ามาได้ตั้งแต่ตอน 11 โมงถึง 1 ทุ่มนะคะ เวลาเข้าร้านนะคะ อย่าลืมนะคะแมส แล้วก็ที่นี่สามารถจ่ายเงินแบบสแกนได้ แล้วก็อย่าลืมใช้แอลกอฮอล์เจลนะคะทุกคนไปเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ มาแล้ว แพนเค้กสตรอเบอรี่ อันนี้จะเป็นแพนเค้กนุ่มๆแบบแนวญี่ปุ่นเลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็น signature เมนูแนะนำ Mr.Pudding นี่เห็นคาราเมลปะ อันนี้เป็น ขนมปังหน้าช็อกโกแลต มาดูข้างในกันดีกว่า
นี่ก็มีอ่ะ
ทำไมคุณไม่บอกผมให้เร็วกว่านี้ เนื้อคือนุ่มมากทุกคน เนี่ยใส่เนื้อสตรอเบอรี่เข้าไปตรงกลางด้วย ระหว่างชั้น ไม่เลี่ยนเลยอ่ะ นิดนึงเลยอันนี้ป้าตัดเลี่ยนได้ เข้ากันหมดเลย นี่ใครว่าอันนี้มันธรรมดาบอกเลย หน้ากรอบ เงียบ เอาอีกแหละทำไมไม่ใช่ เวลาเขาไปอบมันก็จะได้กลิ่นเหมือนแบบ ช็อกโกแลตที่แบบไม่ไหม้นิดนึงอ่ะฟินมาก อันนี้นะคะเขาก็จะมีวิธีทานพุดดิ้งให้ด้วยนะคะ มันเป็นใบเล็กๆแบบนี้ส่วนวิธีก็คือ จิ้มช้อนลงถึงข้างล่างเลย แล้วพยายามเอาคาราเมลขึ้นไปด้วยนะคะ นี่ เราก็จะได้เป็นพุดดิ้งแล้วคาราเมลมาในคำเดียว เฮ้ย คือปกติอะพุดดิ้งทั่วไปมันจะมีกลิ่นไข่ใช่ปะอันเนี้ยไม่มีกลิ่นไข่เลยมันจะมีความเป็นนมนม แล้วแบบเป็นนมนมครีมครีมอะ เฮ้ยคือเด็ดจริง ต้องมาลองอันนี้ ข้างล่างหอมมาก มันเป็นซอฟต์ครีมอะต้องรีบกินหน่อย เอา เดี๋ยววันนี้นะคะ Hey Day ก็จบกับเพียงเท่านี้นะคะทุกคน Mr. Pudding ของที่นี่ดีมาก อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมมาที่นี่กันนะทุกคน Fuu.soufflepancake นะคะ ก็จะมีที่นิมมานซอย 9 เนาะไปละ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคน เขามีขายชากัญชาด้วย อันนี้น่าจะเอามาจากร้าน 420 ดีกรีบาร์ อันนี้นะ อันนี้ มีโปรโมชั่นใช่ไหมคะ อันนี้มีโปรโมชั่นนะคะทุกคนซื้อผ่านแก๊ป1แถม1นะคะ ซื้อ2ก็แถม1นะทุกคน อันนี้ก็ซื้อกลับบ้านกันได้ด้วย มาแล้วกลับแล้วกลับจริงแล้วบ๊ายบาย